เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูลเชิญชวนอุดหนุนสินค้าราคาประหยัดในงานตลาดนัดชุมชนคนสตูลเพื่อบรรเทาค่าครองชีพให้กับประชาชนพร้อมเปิดบริการเดือนละหนึ่งครั้งนางสุภมาศเล่นเรื่องพัฒนาการจังหวัดสตูลเปิดเผยว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูลสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูลและเครือข่ายโอท็อปจังหวัดสตูลกำหนดจัดงานตลาดนัดชุมชนคนสตูลเพื่อบรรเทาปัญหาค่าครองชีพของประชาชนและส่งเสริมช่องทางการตลาดสร้างงานสร้างรายได้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในจังหวัดสตูลโดยเปิดให้บริการเดือนละหนึ่งครั้งดังนี้เดือนพฤศจิกายนวันที่เก้าพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมในวันที่สิบสี่ธันวาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปจากอำเภอต่างๆสินค้าจากกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผลผลิตจากสมาชีพชุมชนและสินค้าราคาประหยัดเช่นสินค้าประมงพื้นบ้านผักปลอดสารพิษขนมผูกรักผลิตภัณฑ์จากสารตอนคลุ่มเสื้อผ้าบาติกปาเต๊ะกาแฟโรบัสต้าสตูลและไข่ไก่บานปลอดสารพิษจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวสตูลและผู้ที่สนใจอุดหนุนสินค้าได้ที่บริเวณด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาศาลากลางจังหวัดสตูลตามวันเวลาข้างตอนสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูลโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน